สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับติ๊บอีกแล้วนะคะ ที่ช่องกระติ๊บ Society ค่ะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้อัปเดตคลิปมานานมากนะคะ เพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ลูกชายป่วย แล้วก็คือติ๊บก็ต้องไปดูแล ไม่มีเวลาที่จะมา ทำคลิปนะคะ ก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ติดขนตาด้วย จะบอกว่าการติดขนตาที่ติ๊บชอบ แล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ ก็คือตัวนี้เลยคอร์ลุกนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่า tie-in อะไรนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเขาดีมาก เพราะว่ามันติดทนนะคะ แล้วมันเป็นสีขาว ความที่มันเป็นสีขาวเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาเราทากาวติดไปอะค่ะ บางทีถ้ามันเลอะหรืออย่างเงี้ย พอเรามันแห้งมันก็จะหายไปค่ะทุกคน มันสามารถลอกออกได้นะ แต่ถ้ามันเป็นกาวติดสีดำอะ มันก็จะเห็นว่ามันเลอะนะคะ แล้วก็เขาติดทนแล้วอันเนี้ยเขาก็บอกว่าแบบ made in Korea นะคะ ส่วนขนตาเนี่ย ติ๊บใช้เป็นของ D Up นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ คือกล่องหนึ่งมันจะมี2คู่นะ แต่ว่า ติ๊บแกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ค่ะ วิธีการติดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ จะต้องทาบ ลองทาบขนตาก่อน เดี๋ยวติ๊บลองทาบ ว่ามันพอดีหรือว่า แบบพอดีกับตาเราไหม ถ้ามันยาวไป นะคะ ให้เราใช้กรรไกรตัดเนาะ เป็นกรรไกรเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคน เหมือนเวลาไว้ตัดขนคิ้วอะไรอย่างเงี้ย ให้ลองซื้อมานะคะ ตามร้านไดโซะมี แต่อันนี้ติ๊บไม่ตัดนะคะ ติ๊บคิดว่ามันดีกับตาติ๊บ ติ๊บก็จะเวลาทากาวแบบนึงอะ ติ๊บจะรอให้กาวมันเสร็จแบบนึงนะคะ ไม่นานอะ ประมาณแบบ 1-2 นาทีนะ แล้วก็ติด วิธีการติดนะคะ ก็คือ ดูทุกคนเห็น ก็คือติ๊บอะ จะแปะลงไปเลย แต่ ให้มันชิดกับ โคนขนตาเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ ค่อยๆนะคะ แบบให้มันโค้งไปตามตาเราอะค่ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวติ๊บลองลืมก่อน ถ้าอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วว่า มันห่างไปนะคะ เราก็ขยับได้กาวมันยังไม่ได้แบบ แห้งดีนะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะอาจจะแบบ ถ้าเรารู้สึกว่าหัวตามันกระเดิดหรือหางตามันได้นี่ขึ้นไปนะคะ เรากด ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะทุกคน ให้แบบเขาอยู่ตัวนะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ พอเขาแห้งอ่ะ เขาก็จะ อยู่ตัวเซ็ตตัวของเขาเองนะคะ เราก็ไม่ต้องไป ทำอะไรเยอะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะได้แล้วข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งนะคะ ก็คือทำเหมือนกันเลย แกะออกมานะคะ แล้วก็ อย่างที่ติ๊บบอกว่า ให้ทากาวนะคะ แล้วก็รอกาวมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนมัน นับ1 ถึง 10ก็ได้ค่ะ ให้กาวมันแบบ เซ็ตตัวนิดนึงเนาะเปล่าๆก็ได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มันชิดที่สุดนะคะ แล้วแอบดูได้นะว่าแบบว่า มันนี่ไปหรือเปล่า แล้วเราก็กดหัวตาไว้หน่อยนึงก็ได้ค่ะ แบบกดหัวตากับหางตาคือบริเวณที่แบบ มีโอกาสที่ขนตามันจะหลุดได้มากที่สุดนะคะ เพราะมันจะเป็นบริเวณที่น้ำตามาโดนเนาะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วอะ หลังจากเนี้ยนะคะ ก็ดัดขนตา เราก็ดัดไปพร้อมกับขนตานี้เลยนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะ มันก็จะเด้งขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้ติ๊บแบบเอาแบบธรรมชาติ ค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Katib's Society ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย